สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบก่อนส่งนะครับ WE Glock สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้านะครับทำการสั่งซื้อโดยการเห็นแค่ภาพนะครับ ก็ยังไม่ได้รีวิวเต็มนะครับ ก็อันนี้ลูกค้าทำการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้านะครับ ให้ถอดดูแล้วครับ แล้วก็ ดูระบบนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้องานก่อนนะครับ จากเบื้องต้นนี้นะครับ ให้ดูรายละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ ปืนค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงรอยท่อนอกเนี่ยแทบจะไม่มีรอยถลอกเลย นี่นะครับ แมกกาซีนนะครับ ตัวแมกกาซีนก็แทบไม่มีรอยในการใส่เข้าใส่ออกเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาถอดให้ดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ายังเป็นของเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าก็ลื่นนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ชุดท่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ ปกติเนี่ยพวกกล็อก นะครับ จะมีปัญหาตรง นี้นะครับ ตรงตัว ท่อนอกนะครับ บางครั้งมันจะมีการหักนะครับ ตรงนี้ แต่ตัวนี้ปกติดีนะครับ ยังไม่มีอะไร ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ นี้ชุดฮอปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะมายิงทดสอบให้ดูกัน ก็ จะยิงทดสอบไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ปืนค่อนข้างใหม่ครับ ไม่อยากให้สึกมากไปเท่าไหร่นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาใส่กระสุนกันนะครับ ขอสักห้าหกนัดก็พอเนาะ ได้แปดนัดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ โอเค พยายามเรียงให้สลับฟันปลาแบบนี้นะครับ สักครู่นะ อันนี้หัวแก๊สไม่ดีนะครับ โอเค นี่นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ฟังจากเสียง อันนี้เป็นคราบแก๊สหัวแก๊สเมื่อสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบยิงให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับแปดนัด ลูกหมดสไลด์ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ขอยิงแค่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้นะครับผมสำหรับชุดกระบอกนี้นะครับ ดับเบิลยู อี Glock สิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ